คุณจิรายุห่วงทรัพย์ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่4นะครับทับ2568 ที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับทางทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็จะมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นหมอกควันแล้วก็ PM 2.5 เพิ่มเติมครับในแต่ละกระทรวงก็จะมีการหารือกับรัฐมนตรีเพื่อรับรายงานนะครับแล้วก็มีข้อสรุปกันนะครับรวมทั้งในเรื่องของแนวทางปฏิบัติทุกกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัญหาดังกล่าวนี้นะครับซึ่งในช่วงต้นของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนของวันที่ 29 มกราคมที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือว่าบก.ปพช.นะครับก็ได้เชิญคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับโดยมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นที่ปรึกษานะครับเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับเพื่อกำหนดแนวทางเพิ่มเติมในการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากฝุ่นควันดังกล่าวนะครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นนะครับเตรียมความพร้อมในการ รับสถานการณ์นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมทั้งข้อเสนอที่ผ่านมาในการปฏิบัติงานด้วยครับ
ครับ